อะไรหก
อืมหกตุก สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุมองสุบอน สบายดียามแรงๆพี่น้อง กำลังค้นตุกกระตุกน้ำบลุงพงพัวสิเมื่อมาโน่นสูง จะให้กับน้องสบายดีปะลุง
สวัสดีป่าลุง
โอเค มาทางนี้
เอาไปนู่น
เจ้า
สบายดีป่าลุง
โอ้เก่งเก่ง น่าไอ้ตัวนู้ก็เก่งเลย
หมอเอ๊ะโน่ก็บ่อยากเชื่อให้ว่าปลาลุง
สิบ หลังจากมาแต่ตึกแฮพี่น้องเอ้ยหักบ่ได้หลายดอกตึกแฮก็ได้พอได้อยู่ได้กิน สิพากันเมื่อบ้านโนนสูงก่อนบัดนี้
หนูน้อยก็จะเอาเมื่อนำบอก
เมื่อ
เมื่อ
เมื่อเอาซาเล้งแล้วก็ถือโอกาสเมื่อแก้เอาน้ำเลย
อาบน้ำให้ลูกเจ้าก็หัวจังมือ
ไป
สวัสดีพี่น้อง
มือให้อาบให้ก็บ่ให้อาบ
ไป
ผมกับหัวที่ยุ่งยุ่งจ้ะ
บ่ฮ้อนบ่อีร้อย
เมื่อเมื่อเมื่อ
ใส่หน้ากากวะ
บ่ใส่กะยะบ่ใส่กะยะ
หน้ากากนะ
ไป ได้ยักตุกนี่นะ
มึงคือเอาเสือเนาะ
คือหาตุก หกเนาะ
นี่นะฮก
อ๋อหกตุกหกตุก
เอาหน้ากากเนี่ย
ไปพี่น้องไป
ได้จะเสือแขนยาว
น้องแคทครับมาส่งพี่น้อง
เดี๋ยวเขาหัว
จนสิเข้าหัวว่าซั่น ได้ละก้านะ
ฮะ
ได้ก้าแหละ
ได้แล้ว
ได้ตา
สอง
โอ้
ไปดิพี่น้องเอาหนูได้สะ
พุ่นนี้ลงพุ่นเลย
เอา
แล่ลงพุ่นรีบๆเอาสองตาแหละ
เออ
ปาดเถอะ สแคทได้ก้าสองตาเลยพี่น้องตกมือแน่นะสแคท
เอาไป ก็บริโต๊ะ
ตกมือได้วะ
ห้าน้ำไม้เยอะเนี่ย
โต๊ะมือสิ้นแปดเลย
ห้าน้ำไม้เยอะ
เออ
กำลังมา
สองสี่หกเอาคือได้เจ็ดบัดนี้
หลักเราอีเลย
หลักลอย
เอาทางได้สิเมื่อได้
ทุกเป็นเองเลย
คันคันมีแต่ตุกน้ำนะได้เจ็ดตุกนะ ไปให้น้องแคทครับลงไห้พี่น้องเอ้ย อย่าพาเขากกไม้เด้อ
ให้สิอยู่ก่อนเจ้า
อยู่ไส
จำเจ้าแล้ว
บ่อยู่ก็ได้ ถ้ามีแต่รถน้ำนะบ่เป็นหยัง
ขึ้นขึ้นขึ้น
กล้าขี่บ่ล่ะ
แม่มินนี่บอกกล้าขึ้นน้ำ
เบิ่งเบิ่งลงเบิ่งตะกร้าเคยลาก่อนพี่น้องเอ้ย
ลากลงนั่นนี่ก็ได้เนาะ
อืม ลงเบิ่งตะกร้าเคยลาสาวลาก่อน เออน้ำก็เต็มให้หน้า น้ำคือเต็มให้หน้าเนาะ น้ำคือเต็มให้หน้าเคยหลาด เฮ้อเข้าหัวแล้วพี่น้อง เสียงห้องกากาก สแคทพารถเข้าหัวแล้วจ้ะ <laughs> เข้าหัวแล้ววะสัน <laughs> โอ้น้ำเต็มให้หน้า เคยหลาจูบน้ำใส่ตะกร้าสงสัย แห้งแห้ง โอ้เขียวเลยได้พี่น้อง เขียวแล้วเขียวแล้ว โอ้ มึงเบิ่งเสกเบิ่งก่อนให้ฮาวานเป็นยังไง บ่อยากออกเนาะอันนี้ให้เคยหลาวานอันนี้ พี่ให้ฮาวานเนี่ย เป็นตะกินอยู่บ่น้ำสางนะป้า โอ้เขียวแล้วเขียวแล้ว อีก ละเบ้า อีกสองอาทิตย์เจ้าสีดำมั้นี่ ปาดเถอะ ฮะ เอาได้สิไปเฮ็ดสีใช้บาทนี่ เลี้ยวโลดโอ้
สบายดีพี่น้องสบายดี
ไปเลยพี่น้อง
อีกสองอาทิตย์สีดำ
โหผลดีเลยเนาะ
ผลดีได้ทางนี้ลุง
อืม
ว้าวตกสองเทื่อแล้ว
ตกสองเทื่อตกแห้งพร้อม
ตกแล้ว
น้ำจะเต็มทุ่งนาพี่น้องเอ้ย
บ้านโนนสูงนะพ้นดีเด้อ
ฝนตกดีพี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะแท่นี้แหละแท่แปดหาหกหาให้นี่แหละ ฝนตก
ไป เถอะเนาะ ผลดีผลดีเพิ่นว่า เดี๋ยวเอาลงตั้งน้ำก่อนพี่น้องลงตั้งน้ำก่อนบ่าวเว้ย
บ่ได้อยากพ้นดีนะย่ายหน้ามาอยู่บ้านโนนสูงเด้อ
<laughs> หนูน้อยเจ้าบ่ใหญ่หน้ามาโน่นสูงมาลูก
ที่รถทะเลาะเลยของเขา
ฮะ บ่ใหญ่หน้ามาโน่นสูงบ่ผลดีได้นี่
เราอยู่มาอยู่อยู่
เอ้าบ่นาเปล่าอ่ะ
หนักไปเลย
อ่าเริ่มนั่งเลยเด้นี่
นั่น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 เล่นน้ำแล้วนั่น
บนเรือแล้ววันนี้
<laughs> จูเนียร์จะต้องไปกินก้อนแล้วนะ <laughs>
อีจูเนี่ย
จูเนียร์หรือเป๊ปซี่ จูเนียร์ <laughs> ผูกคอนไว้โลดกันเนี่ยนะ
นี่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 
จูเนียร์มาไหม มาไหม ไป มาน้ำสางเลยพี่น้อง อ้าวตัวนี้เขามีง่วง มาใหม่บ่
มึง
โอ้ยแตกพี่น้องเอ้ย เสียงปลุงปุ้งปิ้ง ปาดคือน้ำลายแท้พี่น้อง ธรรมศาสตร์อีหลี เกียรติหน้าลอยสวดๆอยู่ <laughs>
ทำทักมาอาบน้ำแม่บัวคั่วไปกิน
เออ ซ้ำตักน้ำน้องคุ้ยแล้วก็เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปไหนแต่เนาะ
ฮะน่ะนะบ่ได้ว่าโพด
เรื่องห้อยไหนห้อยมาตักเนี่ย
ฮะ มันก็จะตักกินเยอะ
เฮ้ยจนเป็น
กระน้ำงามอยู่เด้แหละ ปาบแต่พี่น้องเอ้ยสังเกตจะได้สิมีคนละหัวคนนี้นะ <laughs>
หน่อยดิ
จะได้สิมีคนลูกหัวคนนี้นะ เสียงเขียดจีน่าห้องสนั่นพันพื้นอยู่นี่ แบบว่า เข้าเจ้าบ่ได้มาแก่นี่ช่วงนั้นเข้าเจ้ามาแก่ลายเนาะเนาะ แก่เอาเป็นรถเป็นรถนะ บาดนี้พาได้ผู้ใดก็ยังกินบ่หมดนี่ ก็เลยงดไปบ่มีคนมาตัก น้ำก็เลยออกลายพี่น้องเอ้ย มึงตักน้ำก็เด้อพี่น้องเด้อ
ที่เอาสุดท้าย ก็มันจะเป็นสีนี่นะมันอ่ะนะใบตองเด้พี่น้อง
ใบตองหล่นลง
ไม่ต้องหล่นลง
น้ำก็เลยเป็นสีใบตอง เนาะ
แต่เราก็ใส่แนวตองเอาอยู่นะเราบริตักใส่โล
ขาตองอยู่เนาะ นี่เด้คอมเมนต์ไปยัก นี่ว่านี่ว่าคือสั่นแท้ เนาะตัดไว้ เดี๋ยวจะรุดมือ ใครจะบ่แตกมันบ่มีงวง เดี๋ยวยังลื่นอันนี้นะ
ลื่น
เออ
เฮ็ดเอาสิ
บุหลิวใครรู้ว่าปากบอกขาบดิ
โอ้ย จะเฮ็ดแนวใด
นี่ลื่นนี่นี่ ตายตายตายพี่น้องตาย เกือบตุกแตก
สะอาดก็มี
พอดีลมเนาะ
ว่าเดินทาง
ไปพี่น้องเมื่อ
ตักน้ำมาเลยพี่น้องบัดนี้ ข่อยว่าแล้วคันข่อยลงวิทย์น่ะเปียก ซื้อเลขนะคือบ่ถือแท้
เว้ยนั่งลุยได้ตะกี้นะแม่แม่เฒ่าลงมาห้า
มันสิลดเลยมันไล่บ่ทัน
โอ้ยอย่าเล่นยิงอย่าเล่นยิง โอ้ยให้นอนนะมันทิ้งนะมึงนี่ มื่นเออมื่นพอกระจูบอีกน่ะมื่นพอเสียนจูบอีกได้นี่
เอาบ่
ไปเอ้ย คอยว่าจุ่มจะแข้ง
เล่นน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย สาวเจ้านี่ ม่วนไปแล้ว
มาแต่ละมือครับมือได้จะสิจูบน้ำมือได้จะสิจูบน้ำ
ถามนะ
มันทานคู่มือมันมา
อยากเล่น ม่วน
นอนอยู่พี่เด้อบ่ได้เอามือนำเด้อ
ให้ให้ลูกมึงออกดีหรือเปล่า
อืม
ให้ลุ่มนะคือเลยลูก
จนแตกคืออึบ
ตัวนาตาเนี่ย มันขึ้นกันที่พูดเนาะ โอ้มา
เอาเนี่ย ใส่วัตถุตานี่
ใส่เบิดชูตาเคยหล่าวะ บ่ บ่ใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู แต่เหือบแล้ว วันที่เท่าไรก็ละเช้าตกนี่นะ สิบหาบ่ มื้อนี้เด้
ผ่านไปหกมือ
ผ่านไปหกมื้อเนาะ บ่ใส่บ่ได้เคยล่าวะกล้าสิตาย
ตาย
ยันกล้าตายพี่น้องเอ้ย
โคตร
ฝนก็บ่ตกบ่มา
หกมือเท่านั้นได้จูบ
หกมื้อเท่านั้นเนาะ มึงกว่าพี่น้องนี่แต่คือไปแล้ว
หกวัน
อีกมือสองมือนี่ก็เหี่ยวแล้วแหละนี่คันเฮาบ่ดูน้ำใช่นี่เนาะ เออ
เด็กเกิดพัดกาเนาะไอ้นี่คือกาใหญ่นะ
แม่นแม่นบ่คือกาใหญ่
กาใหญ่มันก็มีความทนทานหลาย
แม่นแหละ กำลังเขียว
หมอไปเพื่อมันขึ้นมันก็สีนาอยู่
แม่นแม่น
หลายๆเติบ
อืมได้หลายเติบอยู่
อันนี้มันยังน้อยมันก็คือห่าง เมื่อเมื่อเมื่อ
กายังน้อยอันนี้ก็เลยเดียวเบิ่งก็เลยบางๆบัด ใหญ่เต็มที่ก็ สิหนากว่านี้อยู่พี่น้องเอ้ยสิสิบ่ห่างปานใด เพราะว่าตอนนี้กะยังนั่งยังน้อยหลายนี่วางนี้โอ้กำลังเขียว กำลังเขียวงาม ก็เลยเฮ็ดผลเทียมเพิ่นวะ ผลเทียมใส่
โอ้ที่ได้ก็งามตาแล้วนะ
<laughs> เนาะ
หวานน้ำกัน
ว่าน้ำกัน
ตาเทิงนะวะน้องเคยกับลุงหวาน
อ่า
ได้นะหวานน้ำกันเบิด
อืม ตานี่ผัดจากงามคือชุปีเนาะ
อืม ไอ้ไร
ออกดี
ไปละ ล้างมือไปกันนะ เสือเนี่ยนะเด้เจ้ากับเพื่อน ก็ใส่จับ
ลอยไปเด้อเมื่อไรคำเลยลอย เออเออเหรียญไพ่มาใช่นี่อ้านยุ่มทุกข้องค่อย ลาเลยพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆสุขุสุคนสุมองสุบอล ที่ติดตามพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสำบายดีปวดที่ไปขี่ซาเล้งแล้วพอ